เป็นญาติกันหรอ ผู้แต่งพรหมลิขิตแจงข้อสงสัยปมการะเกดพุดตาน ทำแฟนๆออกมาถกกันสนั่นเลยล่ะค่ะ สำหรับละครพรหมลิขิตทางช่องสาม นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์และนางเอกสาวเบลล่าราณี พอตอนล่าสุดแม่หญิงการะเกดได้บอกกับนางเอกอย่างพุดตานว่าเราเป็นญาติกัน ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้แฟนๆสงสัยเลยว่าแล้วแบบนี้พ่อฤทธิ์กับพุดตานจะรักกันได้หรอ ล่าสุดผู้แต่งพรหมลิขิตก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าคุณหญิงกับพุดตานไม่ได้เป็นญาติกันทางสายเลือด เอาเป็นว่าจะว่ายังไงนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า เกศสุรางในร่างการะเกดเป็นญาติทางกายภาพกับการะเกดในร่างพุดตานหรือเปล่า แล้วอย่างนี้ก็เท่ากับพุดตานจะมารักกับพ่อฤทธิ์ซึ่งเป็นญาติหรือเปล่า จงอธิบาย เกศสุรางในยุคปัจจุบันที่เป็นญาติกับพุดตานตายแล้ว รถคว่ำตาย ตายจริง และเกิดใหม่แล้วเป็นคนอื่นแล้ว แต่แฟนตาซีตรงที่ว่าคุณหญิงนางจำอดีตชาติของนางได้ และนางย้อนอดีตมาเกิดในร่างของการะเกด ส่วนพุดตานที่เป็นญาติห่างๆของเกศสุรางก็ย้อนมาทั้งตัว ดังนั้นร่างของการะเกดกับร่างพุดตานจึงไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือด คุณหญิงการะเกดแค่นับญาติกันทางจิตวิญญาณ เพราะคุณหญิงท่านจำอดีตชาติได้ ดังนั้นพุดตานกับพ่อฤทธิ์จึงไม่ใช่ญาติกันค่ะ ถ้าคนที่อ่านนิยายแล้วก็จะทราบว่ามันมีอะไรที่ลึกและพัวพันนัวเนียกว่านั้น แต่ถ้าใครเคยอ่าน เราจะข้ามเวลามาพบกัน จะพบว่าสามีภรรยาบางคู่ในเรื่อง อดีตชาติเคยเป็นพ่อลูกกัน หรือเคยเป็นพี่น้องกัน ก็จะค่อนข้างกระจ่างใจในเรื่องนี้